RTA PODCAST สาระความรู้คู่ความมั่นคง
ครบรอบ 39 ปี กองบัญชาการกองทัพบก จุดเริ่มต้นแห่งการเป็นองค์กรด้านความมั่นคงของกองทัพบก ถือได้ว่ามีความเป็นมายาวนาน นับตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยมีองค์พระมหากษัตริย์ดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย จารึกในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่บันทึกไว้ในตำราพิชัยสงคราม กล่าวถึงหลักยุทธศาสตร์และกลยุทธ์การรบที่ถูกถ่ายทอดมาตั้งแต่อดีตกาล เป็นความภาคภูมิใจล้ำลึกถึงจิตวิญญาณของบรรพบุรุษทหารกล้าที่ได้ดำรงความมุ่งหมายแห่งการปกปักผืนแผ่นดินไทยทุกยุคทุกสมัย กงล้อแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทยถูกจารึกไว้ให้เราชนรุ่นหลังได้ย้อนรำลึกนับตั้งแต่สงครามยุทธหัตถีบังเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2135 เป็นมหาสงครามยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาแห่งกรุงหงสาวดี ทำให้ชาวไทยประกาศอิสรภาพบนผืนแผ่นดินไทยได้อย่างมั่นคง ภายใต้กลยุทธ์การศึกที่แยบคายของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ได้วางแผนการรบในครั้งนั้น นับเป็นกลศึกที่ได้ผลเลิศตามหลักของตำราพิชัยสงคราม เป็นที่มาของชัยชนะ อันเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องเอกราช แสดงถึงความกล้าหาญและความเสียสละของนักรบไทย รวมถึงเป็นจุดกำเนิดของกองทัพบกไทยในปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม สำหรับกองทัพบกนั้น อาจกล่าวได้ว่ามีการถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับการก่อตั้งราชอาณาจักรไทย โดยมีกองทัพบกเป็นหน่วยบัญชาการของกองทัพบก มีภารกิจและบทบาทสำคัญในการปกป้องผืนแผ่นดิน เป็นรากฐานความมั่นคงของชาติ ตลอดจนเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาและบำรุงขวัญประชาชนในยามที่เกิดวิกฤต เมื่อพิจารณาถึงภารกิจหลักที่ล้วนมีความสำคัญ ประกอบกับเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงหลัก แต่ยังไม่มีกองบัญชาการเป็นสัดส่วน และอาศัยสถานที่ของกระทรวงกลาโหมมาโดยตลอด พลเอกอาทิตย์กำลังเอก ผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นจึงสั่งการให้ก่อสร้างกองบัญชาการกองทัพบกแห่งใหม่ขึ้น เพื่อให้สมเกียรติและศักดิ์ศรีของกองทัพบก แต่ติดปัญหาด้านงบประมาณ จนกระทั่งโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ย้ายออกจากที่ตั้งเดิม ณ ถนนราชดำเนินนอก แขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร กองทัพบกจึงเข้ามาใช้พื้นที่แห่งนี้ เป็นกองบัญชาการกองทัพบก เนื่องจากเป็นสถานที่ที่มีความสง่างาม มีประวัติความเป็นมายาวนานควบคู่กับกองทัพบก นอกจากนี้ยังมีพื้นที่กว้างขวาง สะดวกต่อการคมนาคม ตั้งอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร ที่สำคัญยังประหยัดงบประมาณในการจัดสร้าง จึงได้ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นกองบัญชาการกองทัพบก และได้กระทำพิธีเปิดที่ทำการของกองบัญชาการกองทัพบกครั้งแรก เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2529 จวบจนถึงปัจจุบัน กองบัญชาการกองทัพบกแห่งนี้ ได้ก่อตั้งมาเป็นระยะเวลา 39 ปี และยังดำรงเป้าหมายแห่งภารกิจในการรักษาความมั่นคง และอธิปไตยของชาติได้อย่างสมเกียรติ คงความสง่างาม และสืบทอดเจตนารมณ์ของการพิทักษ์ปกป้องสถาบันหลักของชาติไว้ตลอดทุกยุคทุกสมัย